สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดาค่ะสำหรับคลิปนี้มาฟังนิทานอีสปกันนะคะ เรื่องหนูกับมด ฝูงมดจำนวนมากขนไข่และอาหารจากรังของตนขึ้นไปไว้บนต้นไม้ แล้วเที่ยวป่าวประกาศบอกสัตว์อีกมากมาย พวกเจ้าทั้งหลาย รีบขนย้ายข้าวของและพาตนเองขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะ เพราะคืนนี้ฝนจะตกหนักและจะเกิดน้ำท่วม เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายต่างเชื่อฟัง และพากันขนย้ายอพยพขึ้นต้นไม้กันอลหม่าน แต่ครอบครัวของหนูไม่กระตือรือร้นที่จะขนย้ายอพยพขึ้นบนต้นไม้เหมือนสัตว์อื่นๆ มดตัวหนึ่งเห็น ดังนั้นก็เตือนพวกหนูอีกครั้ง พวกเจ้า เร่งมือย้ายของแล้วพาลูกๆของเจ้าขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เร็วเข้า กลางคืนจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ พวกหนูกลับไม่สนใจถามมดกลับไปว่า แล้วมดอย่างพวกเจ้ารู้ได้ยังไงว่าพายุจะเข้าแล้วจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ ถ้าเจ้าตอบข้าได้ข้าก็จะย้ายทันที มดได้ยินดังนั้นก็ส่ายหน้าแล้วจากไปทันที เมื่อถึงเวลากลางคืนเกิดพายุ ฝนตกหนักจนน้ำท่วม เป็นจริงอย่างที่มดพูดไว้ ครอบครัวของหนูทุกตัวต่างจมน้ำตายทีละตัวทีละตัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเตือนภัยจากสัญชาตญาณมักเป็นจริงเสมอ ขอบคุณนิทานอีสป ขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ค่ะ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ